ครับ วันนี้จะมาต่อชิ้นงานทรงกลมนะครับ อันนี้ชิ้นงานผมก็จะเป็นท่อครับ ได้เศษๆมา เป็นท่อเหล็กหนาครับ ที่ใช้กับ ระบบท่อดับเพลิงนะครับ อันนี้ผมมีความจำเป็นต้องต่อครับ ให้เพื่อให้มันยาวขึ้น ก็คือ เราจะต่อไงครับ ให้มันได้ตรงมากที่สุดนะครับ เนี่ยผมก็ได้เหล็กตัวนี้มาครับ ลักษณะมีร่องตรงนี้นะครับโอเคครับ เดี๋ยวผมก็จะวางใส่ร่อง เอาท่อเหล็กใส่ร่องครับ แต่ก่อนที่จะวางครับ เราก็ต้องมาดูว่า เหล็กชิ้นนี้ครับ มันตรงไหม มันต้องตรงด้วยนะครับ ครับหน้านี้ครับ ต้องตรงเป็นแนวยาว ครับ ตามนี้ครับ ต้องตรงด้วย เราจะใช้ประโยชน์จากร่องของมันเนี่ยนะครับ ในการบังคับ ให้สิ่งที่เราจะมาต่อครับ เป็นท่อครับ ตรง ผมก็จะวางลงร่อง ท่อนหนึ่ง วางลงร่องนะครับ สไลด์ชน อาจจะไม่ตรง180นะครับ แต่ว่าให้มันได้ตรงมากที่สุด ประมาณนี้แล้วผมเชื่อม ไฟฟ้าเชื่อม แล้วก็เดี๋ยวเอาซีแคมจับซะหน่อย ล็อกจับสองหัว ครับประมาณนี้เดี๋ยวผมก็เชื่อมตรงนี้ครับ เชื่อมแท็กเป็นจุด ซ้าย แล้วก็ด้านขวา ด้านอีกด้าน แล้วก็ด้านบน ก็ขยับหมุนไปเรื่อยครับ ก่อนที่จะเชื่อมแข็งแรง ครับ ผมก็เชื่อมเสร็จไปแล้วครับ ก็ได้ลักษณะนี้ครับ ก็ตรง ไม่ถึงกับตรง 100% ครับ ไม่ถึงกับ180อาจจะมีบ้างครับ นิดหน่อย ไม่ตรงบ้างครับ ถ้าได้ตรงจริงๆ คือต้อง อยู่บน เรียกว่ายังไงดีเชื่อมล็อกท่อครับ ทั้งสองท่อน อยู่บนแผ่นเหล็ก ที่ตรงจริงๆ แล้วก็เชื่อมหัวท้ายล็อกไว้ แล้วก็ค่อยมาเชื่อมกลาง แล้วก็รอให้เย็นครับ แล้วค่อยเจียออก อันนี้งานผมไม่ซีเรียสเท่าไหร่ครับ เอาแค่ตรงพอประมาณครับ สัก170 175 องศาโอเคครับไม่ถึงก็180งานไม่ใช่งานประกอบหรืองานอะไรครับเป็นงาน ค่อนข้างหยาบพูดง่ายๆแต่ว่าให้มันตรงมากที่สุดแค่นั้นเอง ก็จะประมาณนี้เดี๋ยวผมก็จะเชื่อมให้มันหนาขึ้น แต่ดูแล้วเชื่อมต่อตรงอาจจะไม่อยู่อาจจะต้องมีเหล็กดามขึ้นอีกตรงนี้ครับตัวหนึ่ง ก็พูดถึงตัวนี้ จริงๆแล้วใช้ทรงนี้ก็ได้ครับ เพราะว่าค่อนข้างแข็งแรงอยู่ หรือว่าจะใช้เป็นเหล็กฉากก็ได้ครับเหล็กฉากสัก50 คูณ 50ครับ แล้วก็วางในร่องเอา วางลงตามร่องครับแบบนี้ครับเหล็กฉากมันก็จะมี ร่องอยู่แล้ว เหล็กฉากก็จะเป็นแบบนี้ แต่ว่าควรจะใหญ่กว่านี้ครับ สัก50 50 คูณ 50แล้วก็ต้องดูอันตรงๆครับ ต้องตรงจริงๆ แล้วก็วางไปในร่อง ลักษณะนี้ครับ วางไปในร่องครับ แล้วก็ล็อกด้วยแคมครับแล้วก็เชื่อม โอเคครับ มี2ตัวที่ จะช่วยได้ โอเคครับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ครับผม